สวัสดีครับกลับมาพบกับครูเก่งเจ๋งจีนนะครับ ครูใหญ่โรงเรียนภาษาพาเพลินนะครับอยู่บนถนนพระราม สาม อาคาร ทรี ออน ทรี สถานี บี อาร์ ที เจริญราษฎร์นะครับ วันนี้จะเป็นข้อสอบการอ่านจับใจความแล้วเลือกคำตอบให้ถูกต้องเป็นข้อที่ห้านะครับ ข้อสุดท้ายของสัปดาห์นี้ แต่ยังไม่ใช่ข้อสุดท้ายของข้อสอบชุดนี้นะครับ เรามาดูกันว่าวันนี้เราจะมาเจอข้อสอบที่จะมาในลักษณะไหนมาในไม้ไหนกันแน่นะครับ ข้อสอบการอ่านเราเจอมาสองแบบและอันอันแรกสามข้อแรกเลยที่เราเจอข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเนี่ยเป็นในเรื่องของเราตีความของคำหรือประโยคได้หรือไม่นะครับ ว่าคำคำนี้ในโจทย์กับคำคำนี้ในคำถาม และคำคำนี้ในคำตอบมันคือคำเดียวกันมันคือความหมายเดียวกันมันคือคนละคำแต่มันเป็นความหมายเดียวกัน มันเชื่อมโยงกันมันลิงก์กันอยู่นะครับหรืออย่างข้อสี่ที่ผ่านมาเป็นลักษณะที่มีการหลอกเอาคำมาคำว่าหวาตรงตรงตัวมาเลยแต่หวาหนึ่งแปลว่าเที่ยวเล่นอีกหวาหนึ่งแปลว่าเอ่อแปลว่าเล่นอีกหวาหนึ่งแปลว่าเที่ยวเราเอามาหลอกเรานะครับ แล้วก็ดูซิว่าเราจะตีความของความหมายโดยนัยยะของผู้จินหายได้หรือเปล่านะครับวันนี้ข้อสอบจะออกมาในหน้าตาแบบไหนเนาะจะมีอะไรมาหลอกเราเรามาลองดูกันนะครับนี่คือหน้าตาของข้อสอบในวันนี้นะครับของข้อที่ห้านะครับโอเคอันดับแรกนะครับเราก็ไปดูคำถามกับตัวเลือกกันก่อนเลยนะครับคำถามนะครับ问根据这句话小红โอ้โหถ้าเจอลักษณะคำถามแบบนี้นี่ยากครับคือบอกว่าตามประโยคนี้เนี่ยเสี่ยวหงเขายังไงอันนี้อันนี้มันไม่มี keyword ไงถูกไหมฮะไม่ไม่ไม่เหมือนลักษณะข้อหนึ่งข้อสองข้อสามมี keyword อยู่คำหนึ่งเราก็กวาดสายตาอย่างรวดเร็วไปหาถูกไหมแต่คราวนี้เราเข้ามาดูก่อนนะเราไม่ใช่ว่าไม่มีทางไม่มีตัวช่วยนะครับนะเรามาดู choice อันนี้ choice จะช่วยเราได้สี่ข้อนะครับเพราะมันจะช่วยตีกรอบให้เราแคบลงนะครับเพราะนั้นเราไปดูที่ choice สี่ทั้งสี่ข้อกันต่อนะครับข้อ A เสี่ยวหงเป็นยังไงข้อหนึ่งเสี่ยวหงเขาเป็นยังไงชงหมิงเสี่ยวหงนั้นฉลาดข้อสอง物理成绩差物理ก็คือเป็นวิชาฟิสิกส์นะครับ成绩ก็ผลการเรียน差ก็คือแย่อ๋อผลการเรียนวิชาฟิสิกส์ของเสี่ยวหงนั้นแย่โอเคหรือเสี่ยวหงใครล่างแต่เสี่ยวหงมันคือร่าเริงแจ่มใสหรือว่าเสี่ยวหง不喜欢文学เสี่ยวหงไม่ชอบวิชาวรรณกรรมโอเคนะครับคราวนี้เราก็จะมีต้องอ่านทั้งหมดแหละนะครับอ่าแต่ลักษณะของข้อสอบที่มาในแนวนี้ก็โจทย์จะสั้นหน่อยจะไม่ได้ยาวคงไม่โหดร้ายกับเราขนาดนั้นนะครับโอเคโจทย์ถามว่า根据这句话小红นะจากประโยคนี้ทำให้รู้ว่าเสี่ยวหงเป็นอย่างไรนะก็ คำตอบลักษณะอย่างเนี้ยคำตอบจะไม่ค่อยพลิกแพงอะไรแต่ต้องอาศัยอ่านนะคราวนี้นะครับอยู่ในโจทย์นี่แหละนะครับ โอเค小红一谈起文学นะครับ历史就非常兴呃兴奋นะครับ可是一问到物理成绩就不说话了เอ อันนี้ความยากของมันคืออยู่ตรงนี้ครับ มันมีการเล่นคำมันมีการเล่นคำ อ่ามันมีซิงเฟิลซิงเฟิลที่แบบว่าโอ้โหลิงโลดอะไรเงี้ยนะครับก็คือถูกใจแหละลิงโลดเป็นลักษณะอาการแบบนั้น นะครับ อ่า อันนี้ ถ้าเราไม่เข้าใจเอ่อเราเรียกว่าวัฒนธรรมนะครับหรือว่าประเพณีหรือทัศนคติของชาวจีนบางอย่างมันจะทำให้เราอ่านข้อสอบ โจทย์อย่างเงี้ยแล้วเราไม่รู้ว่ามันเขาหมายความว่าอะไรอย่างตรงเนี้ยเขามีคำว่า อีเวนเต้าพอพอถามถึงอู้หลี่เฉิงจี้ผลการเรียนวิชาฟิสิกส์จิ้วผู้说话ก็ไม่พูดจา สำหรับคนไทยเนี่ยนะครับข้อเนี้ย มันอาจจะมีความรู้สึกว่ามันไม่ยาก แต่คนต่างชาติหรือเราบอกว่าไม่ยากแต่เราไม่รู้ว่าเราจะผิดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะเพราะว่า คนไทยเนี่ยถ้าบอกพูดชูว่าไม่พูดไม่จาเนี่ย คนไทยจะนึกถึงอะไรฮะ ไม่พูดไม่จาไม่ถึงว่าไม่สบอารมณ์นะใช่ไหมไม่สบอารมณ์ ไม่อยากพูดอารมณ์ไม่ดีไม่ชอบสิ่งนั้นใช่ไหมนะครับแต่สำหรับ คนชาติอื่นอาจจะสมมติว่าสมมติเป็นคนญี่ปุ่นอย่างเงี้ยอ่ะใครจะไปรู้ว่าคนญี่ปุ่นการไม่พูดอาจจะเป็นเรื่องของการเกรงใจ ไม่ใช่บอกว่าอารมณ์ไม่ดี ถูกไหมฮะ หรือฝรั่ง ชาวตะวันตกเนี่ย เรารู้ไหมฮะว่าการไม่พูดหมายถึงอะไร เพราะโดยปกติแล้วชาวตะวันตกจะเป็นคนที่ตรงแล้วมีอะไรพูดหมดอ่าคนฝรั่งเนี่ยมีอะไรพูดหมดชอบไม่ชอบพูดหมด อยู่ดีๆเงียบเนี่ยคืออะไร ตกใจป่ะกลัวป่ะอันนี้มันคือสิ่งที่เราต้องมานั่งตีความครับ อันนี้เราเรียนภาษาจีนเราก็ต้องรู้วัฒนธรรมของคนจีนไม่งั้นเราคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง ถ้าพฤติกรรมของเขาอยู่ดีเขาไม่พูดไม่จาเนี่ยมันคืออะไร นะครับ แต่แต่จะบอกว่า มันไม่ได้ยากขนาดนั้นตรงที่ครับ มันมีคำที่ช่วยบอกเราอยู่เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยนะครับเขาบอกว่า อีฐานฉีเหวินเฉวยลี่สือพอพอพูดถึงเรื่องวิชาวรรณกรรมกับประวัติศาสตร์จิ้วเฟยฉางซิงเฟิน ก็จะดูแบบ อ่าร่าเริงแจ่มใสขึ้นมาถูกไหมเคอชื่อแต่ว่าอ้าวเพราะฉะนั้นข้างหลังมันต้องตรงข้ามกับข้างหน้าครับ ตรงข้ามกับข้างหน้าคือคือบอกว่าซิงเฟินเนี่ยก็คือก็ต้องพูดซิงเฟินนั่นแหละก็คือไม่ ไม่ร่าเริงแจ่มใสและ อันนี้เขาบอกว่า เราจะร่าเริงแจ่มใสต่อวิชาต่างๆก็คืออะไรเราชอบวิชานั้นถูกไหมเราชอบวิชานั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเขิดชื่อข้างหลังเนี่ย เว่นเต้า กับอี้ฐานฉี่เนี่ยเป็นคำเดียวกันอันนี้ก็ต้องการเทสเราเหมือนกันนะอี้ฐานฉี่พอพูดถึงเรื่องอีเว่นเต้าพอถามถึง มันมันเป็นมันเป็นสิ่งเดียวกัน เพราะเพราะนั้นอากัปกิริยาเหมือนกันพอพูดถึงหรือพอถามถึง แต่เปลี่ยนชื่อวิชาเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้ต่างกันพอพูดถึงวิชาวรรณกรรมประวัติศาสตร์รู้สึกดีรู้สึกชอบ แต่พอพูดถึงอู้หลี่ไอ้คำว่าปู้ชัวว่าอย่างเงี้ยที่เราที่บอกว่าเราต้องมานั่งตีความเนี่ยก็คืออะไรล่ะมันไม่กระชุ่มกระชวยแล้ว ก็คือหงอยเหงาเซ็ง อ้าวพอพูดถึงผลการเรียนวิชานี้แล้วเซ็งแสดงว่าอะไรล่ะ ผลการเรียนวิชานี้เป็นยังไง ไม่ดีนะครับ อ่าเพราะนั้นจากการตีความข้างต้นเราก็จะสรุปคำตอบว่า เขาเซ็งเพราะว่าผลการสอบวิชาฟิสิกส์นั้นเขาทำได้ไม่ดีนั่นเอง นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นนะครับ อันนี้จะเป็นข้อสอบอีกข้อหนึ่งที่มีมีความยากต้องบอกเลยว่ามีความยากนะครับแต่ก็ มาเขาคนคนคิดโจทย์ก็คิดมาอย่างดีแล้วมีตัวช่วยนะครับในการที่จะตีความนะครับว่ามันแปลว่าอะไรนะครับมี เคอร์เซอร์มาช่วยบอกเราว่าตรงข้ามกับ 兴奋 ก็พูด 兴奋 นะครับโอเคเรามาดูที่โจทย์กันนะครับ小红一谈起文学历史就非常兴奋เสี่ยวหงพอพูดถึงเรื่องวิชาวรรณกรรมกับประวัติศาสตร์นะก็จะกระชุ่มกระชวยขึ้นมาทันทีเลยนะครับ可是一问到物理成绩就不说话了แต่พอถามถึงฟิสิกส์เท่านั้นแหละก็ไม่พูดไม่จาอะไรออกมาเลยนะครับว่าไม่พูดไม่จาอะไรก็คือเซ็งนั่นเอง ผลไม่ดีนะผลการเรียนไม่ดีนะครับโอเคสำหรับข้อห้าก็จบลงไปแล้วนะครับติดตามข้อหกได้ในตอนถัดไปซึ่งก็จะเป็นในสัปดาห์หน้านะครับ อย่างที่เคยบอกไว้นะครับเราก็จะเอาในส่วนของ HSK ขึ้นทั้งหมดห้าคลิปต่อสัปดาห์นะครับเหลือวันศุกร์กับวันเสาร์ไว้จะเป็นคลิปของ การภาษาจีนเพื่อการประกอบอาชีพนะครับสนใจก็ติดตามดูกันได้นะครับโอเค ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต้องการที่จะติดตามไม่พลาดการติดตามก็สามช่องทางนะครับ Facebook Fanpage ครูเก่งจริงๆหรือโรงเรียนภาษาพาเพลิน YouTube Channel ครูเก่งเจ๋งจีนหรือโรงเรียนภาษาพาเพลินและ ไอ จี ของครูเก่งเจ๋งจีนนะครับวิธีการติดตามของแต่ละเจ้าก็ว่ากันไปทั้งกดไลค์กดแชร์หรือจะ Subscribe กดกระดิ่งหรือว่าจะกด Follow อันนี้ ก็ กดกดกดเข้ามาดังน้อยเป็นกำลังใจให้ครูเก่งทำคลิปให้เราดูกันต่อไปนะครับเนื้อหาในวันนี้จบลงเท่านี้ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ